คุณผู้ชมท่านนี้ก็เลยถามมาค่ะว่าอยากทราบค่ะว่าราคาน้ำมันเนี่ยของแต่ละค่ายค่ะอาจารย์พอไปสังเกตดูแล้วปรากฏว่ามันไม่เท่ากันค่ะปตท.กับบางจากเนี่ยเขาก็ราคาหนึ่งเอกชนก็ราคาหนึ่งบางทีของเอกชนก็อาจจะแพงกว่าอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ว่า ใช่จริงๆแล้วราคาไม่ควรเท่ากัน นะแต่ว่าที่ผ่านมานี่เราคุ้นเคยราคาที่มันเข้ากัน
ค่ะ
จน อาจจะเรียกได้ว่ามันฮั้วกันด้วยซ้ำไปเนี่ย ขณะนี้มันก็คือขึ้นลงตามสภาพความเป็นจริงของต้นทุนและการจัดหาน้ำมันของแต่ละ สถานีบริการซึ่งสถานีบริการแต่ละแห่งที่มีอยู่ประมาณ10 กว่าแห่งเนี่ยที่ขายน้ำมันต่างยี่ห้อหลากชนิดเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ที่มาเนี่ยของน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย มันก็มาจากแหล่งเดียวกัน
ค่ะ
โทษมันก็มาจากแหล่งได้สองแหล่ง แหล่งหนึ่งก็คือนำเข้าจากต่างประเทศเป็นน้ำมันสำเร็จรูปซึ่งใกล้ที่สุดก็คือนำเข้าจากโรงกลั่นที่สิงคโปร์อีกแหล่งหนึ่งก็คือโรงกลั่นที่อยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
ทุก สถานีบริการไม่ใช่ทุกสถานีบริการที่มีโรงกลั่นของตัวเองหรือว่ามีโรงกลั่นที่เป็นเครือข่ายของตัวเอง นะแล้วในเวลาเดียวกันโรงกลั่นของแต่ละเครือข่าย ก็ไม่ได้ขายน้ำมันให้ คือสมมติว่าปตท.เป็นเจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ ผมก็ไม่เชื่อว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่ไทยออยล์กลั่นได้ทั้งหมดเนี่ยจะขายให้ปตท.คนเดียว
ค่ะ
เรายังมีโรงกลั่นอื่นอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าราคาที่มันต่างกันเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริง ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นราคาแบบราคาหัว แต่มันมักจะเกิดขึ้นในช่วงขาขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ไอ้ขาลงเนี่ยมันหัวได้ไม่ยอมลง
ค่ะ ค่ะ
จะได้กินกำไร
ค่ะ
เวลาขาขึ้นเนี่ยกำไรมันน้อยเพราะฉะนั้นเขาไม่ถูกกดดันหรอกเพราะว่าต้นทุนในการได้มาซึ่งน้ำมันเนี่ยของแต่ละที่มันไม่เท่ากัน
ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญนะคะ
อันนะ ครับ